Gaming dot in dot th ศูนย์รวมอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์คุณภาพดีของแท้ราคาถูก และแน่นอนตอบแชทอย่างไว ส่งทันใจถึงบ้านแน่นอน กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ เอาเลยครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะ ก็อยู่กับผมครับ FIFA Barbor Channel นะฮะ แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม FIFA Online สามครับ และแน่นอนว่าหลายๆคนน่าจะเข้ามาดูกันนะฮะ ก็คือการจัดทีมครับ และแน่นอนว่าจัดทีมคราวนี้มันไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะฮะ เพราะว่าเงินเนี่ยมากถึง หมื่น เอ็ม ครับ ก็ทำลายสถิติเก่าไปเลยนะ <laughs> จากคลิปที่แล้วนะฮะทำเป็น Full World Base นะ งบ เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะ ถ้าจำไม่ผิด ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ อันนี้เยอะกว่ากันประมาณ เก้าสิบหก เอ็ม นะฮะ ก็โอเคอะทำลายสถิติสักอย่างนะ แค่ หนึ่ง เอ็ม ก็นับเว้ย <laughs> โอเคมาสำหรับวันนี้นะ ก็เจ้าของ ไอ ดี ครับก็ได้ให้โอกาสผมมาจัดทีมให้นะ แต่ว่านักเตะตัวหลักๆครับ เจ้าของ ไอ ดี เขาก็ขอเลือกไว้ก่อนแล้วนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าได้อยู่แล้วครับ การจัดทีมเนี่ยยังไงซะ ถ้าเขาอยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยเราก็จะไม่ขัดนะ เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าเขาอยากได้เนี่ยมันก็ต้องดีสำหรับคนคนนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกมาหน้าเป้าก็ล่อไปสามตัวแล้วนะฮะ <laughs> ก็จะมีลาอูกอนซาเลสนะ นี่โคตรเท่ครับ ตัวนี้ผมยังไม่เคยใช้เลยนะ เดี๋ยววันนี้จะได้ลองกันครับ แล้วก็จะมีฟานิสเตอรอย ซลาตันอิบราฮิโมวิชนะ เขาเลือกเป็นปีสิบเอ็ดซะด้วยนะ ก็น่าจะชอบแหละนะ ส่วนพี่โดเนี่ยเขาเลือกเป็น ศูนย์หก ยู นะ อยู่แมนยูครับ ก็มันก็ดีนะ ปีนี้มันก็ไม่ได้แย่แบบปีอื่นมากครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคนชอบ เวล่าเขาก็เลือกเป็น ศูนย์หก ยู นะครับ เป็นบวกห้านะ แล้วก็กองหลังเนี่ยเขาบอกว่าขอเป็นลาลาสแล้วกันนะครับ ก็ได้ครับ ถ้าขอมาก็จัดไปนะ ส่วนพอซื้อหมดนี่แล้วเงินที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นหน้าที่ผมในการถลุงตัวที่เหลือให้หมดเลยนะ มาแล้วเดี๋ยวเราก็เริ่มซื้อตัวที่เจ้าของไอดีเขาต้องการก่อนเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากตัวแรกนะฮะ ลาอูกอนซาเลสครับ ราคานี่ถือว่าสูงอยู่นะ แต่เราจะเอาสักอย่างครับ ไม่ได้สำคัญอะไร แล้วก็ต่อไปจะเป็นฟานิสเตอรอยนะ บวกห้า หกร้อย เอ็ม ครับ ไป ซื้อหมดนี่นี่จากหมื่น เอ็ม นี่ก็เหลืออยู่ประมาณสัก สี่พัน เอ็ม ได้แล้วนะ ลดไปเยอะแล้วอ่ะ ก็จะพยายามครับ คือเจ้าของดีต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าของดีต้องการให้ผมซื้อตอนแรกอ่ะ ยี่สิบห้า ตัวนะเว้ย <laughs> แล้วต้องเป็นบวกห้าหมด อื้อหือ แม่งยากยิ่งกว่าข้อสอบโอเน็ตอีกนะชิบหาย คือแบบถ้าซื้อหมดเนี่ยอ่ะเนี่ยผมกดซื้อให้หมดแล้วนะ ไป ครบแล้วนะ ตัวที่เขาอยากได้ครับ นี่ มาแบบแน่นเปี้ยแล้วนะ ทีนี้เขาอยากได้ทั้งหมดอีก เยอะเลยอ่ะ แล้วดูเงินครับ <laughs> เหลือ สี่พัน นะ ผมจะต้องเอาเงิน สี่พัน เนี่ย ซื้อบวกห้าทั้งหมด แล้วต้องได้นักเตะถึง ยี่สิบห้า ตัวครับ ผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าเอาเยอะขนาดนั้นนะ มันอาจจะทำให้เป็นแบบ ยี่สิบห้า ตัวที่อาจจะไม่ได้เก่งจนเกินไปนะ ก็อยากจะให้เหลือแค่ สิบแปด ตัวพอครับ แล้วก็ให้มันเก่งมากกว่านะ ซึ่งตอนนี้ผมก็พยายามจะทำให้มันได้ สิบแปด ตัวนะ ยังไม่รู้ว่าจะถึงไหม ตอนนี้มีแล้ว สิบหก เอ้ย มีแล้ว หก ตัวนะฮะ แล้วก็ในทีมเขาเนี่ยมันมีโอลิเวอร์คาร์อยู่แล้วตัวหนึ่งนะ เท่ากับว่าโกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อแล้ว คาร์แม่งเก่งชิบหายแล้ว แล้วก็ซามิเคดิล่านะ เป็นตัวสำรองกุ๊กไก่ได้นะ บวกห้าครับ ราคา ห้าสิบ เอ็ม เท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเรามีทั้งหมด แปด ตัวแล้วนะฮะ โอเค ไป งั้นเดี๋ยวเริ่มซื้อบวกห้าตัวแรกกันดีกว่านะ สำหรับแผนที่จะใช้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะออกแนวประมาณ ห้าสามสอง นะ หรือไม่ก็จะเป็น สี่หนึ่งสามสอง ครับ ซึ่งเราจะเอาเป็น ซี ดี เอ็ม ที่มันสามารถเล่นได้ทั้งกลางแล้วก็หลังใช่ไหมก็มี วี เอ ล่า อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าเป้าอาจจะไม่ซื้อเพิ่มนะ มีต้องสามตัวแล้วนะ แล้วก็โด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองไปดูปีกขวากันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ปีกขวาที่ผุดเข้ามาในหัวก็มีแค่คนเดียวเท่านั้นนะฮะที่จะสามารถ มาแทนตำแหน่งนี้ตัวจริงได้นะ แล้วบวกห้าราคากำลังดีก็น่าจะเป็นแกเรฟเบลนะฮะ เน่ สามร้อยห้าสิบ เอ็ม ฮะ พลังลดไปหนึ่งนะ แต่ก็ยังไม่ได้กากลงขนาดนั้นครับ เจ้า อี ซี อ่ะไม่ไหวนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะ อี ซี บวกห้าน่าจะตัวละพัน เอ็ม นะ
Surprise, motherfucker.
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอา อี ซี ไม่ไหวนะ ราคาแพงไปครับ บวกห้าตัวละพัน เอ็ม นะ เอาอันนี้ก็พอแล้ว ไปเบลจัดไปเลยครับ ส่วนตำแหน่งต่อไปนะฮะ กองหลังราคาสัก สี่ร้อย เอ็ม นะ บวกห้าครับ เดี๋ยวลองดูปี สิบหก อี ซี แล้วกันนะ แน่นอนว่าผมกะว่าจะเอาเป็น best player ด้วยแล้วกันนะ ผมว่ามันน่าจะตอบโจทย์กับทีมเขามากกว่านะ เพราะว่าหลายตัวที่เลือกมามันติด best player หมดเลยครับ มันน่าจะ work กว่านะ แล้วเราก็จะเอาโบเต็งมานะครับ เพราะว่าโบเต็งเนี่ยมันติด best player นะ แล้วก็ราคาเพียงแค่ สองร้อยแปดสิบ เท่านั้นเองนะ ถือว่าถูกมากครับ แล้วมันก็ตอบโจทย์ตรงที่ว่าเจ้าของดีเขาต้องการซื้อหลายตัวนะ มันจะทำให้เงินพอครับ คือเจ้าของดีต้องการบวกห้าไง เฮ้ย ตัวนี้ยังไง เอาดีไหม คิดที่อะไรอยู่เนี่ย คิดเร็วๆ คิดเร็วๆ เอาดีไหม ความเร็วใช้ได้กระโดดดี ไลฟ์บูทบวกห้าอยู่ เพราะฉะนั้นพลังแปดเก้า พลังแปดเก้า ราคา สองร้อยเก้าสิบห้า เอ็ม ราคาประมาณนี้ เอ้ย เอาไปเถอะ ไอ้เหี้ย คิดต้องเยอะ ติดปะ ติด best player นะ โอเค ติดครับ ก็ได้กองหลังสำรองดีๆแล้วนะ ตัวนึง <laughs> โอ้โห คิดไต่ตรองอยู่แป๊บหนึ่งนะ ซึ่งมันก็น่าจะดีจริงๆนะ อืม ศูนย์แปด ศูนย์แปดแดงก็จะมีโบซิงวานะ แพงชิบหายครับ ลามอส ได้อยู่นะ ลามอสเนี่ย บวกห้าปีนี้ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะ เราก็ยังไม่มีลามอสด้วยนะครับ ก็เอาลามอสปีนี้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้เท่ากับว่ากองหลังเนี่ยเราจะมีเซนเตอร์ทั้งหมดสามตัวแล้วนะ แล้วก็มีแบ็คตัวหนึ่งครับ ซึ่งเซนเตอร์เราสามารถโยกไปเล่นแบ็คได้ด้วยเช่นกันนะ แต่ยังไม่มีแบ็คซ้ายธรรมชาติเลยอะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูแบ็คซ้ายธรรมชาติราคาถูกๆสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ แบ็คซ้ายธรรมชาติราคาถูก ลองดูเป็นมาเซโล สิบสี่ ทีดีไหม ติดด้วยนะ โอเคเลย ถูกสมใจเลยฮะ ราคากำลังถูกซื้อเลย ไม่คิดเลยเลยนะ ตัวนี้ โอเค ตอนนี้เราได้แบ็คซ้ายธรรมชาติแล้วใช่ไหม แล้วก็เรายังไม่มีกลางที่แบบไว้ใจได้นะ วีเอร่านี่ก็นับเป็นกลางรับ ไม่ก็กองหลังไปเลยนะ กลางลุกแล้วกันนะ ต่อไปจะดูเป็นกลางลุกครับ นักเตะที่เล่นมิดฟิลด์ตัวรุกก็จะมีใครบ้างวะ ลองดูเป็น สิบหก อี ซี แล้วกันนะ มีหลายตัวน่าสนใจครับ อย่างเช่น เควิน เดบรอย แพงชิบหาย มุลเลอร์ ก็แพงชิบหายนะ แถมไม่ธรรมชาติด้วย อืม วีดาวก็แพงนะ อืม นี่ไม่มีนะฮะ ป็อกบาเท่าไหร่วะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม ป็อกบาเนี่ยคิดว่าน่าจะซื้อนะ เอาไงดี ปีนี้มันดีกว่า สิบหก เยอะป่ะ สิบหก นี่รู้สึกว่าจะพลังลดด้วยมั้ง โอ้โห พลังต่างกันบางอย่างเป็นสิบเลยนะ เช่นคล่องตัวเนี่ยแหละฮะ แต่ว่าหลายๆอย่างก็เหมือนกันนะ มีแค่ห้าดาวอยู่ที่ป็อกบาปี สิบหก จะเหนือกว่านะ ซึ่งความจริงเจ้าของดีเขาก็อยากได้นักเตะห้าดาวด้วยนะครับ เอาป็อกบาสิบหก ดีกว่าป่ะวะ โอเค ป็อกบาเนี่ย ผมตัดสินใจว่าจะเอาเป็น อี ซี แล้วกันนะครับ เพราะว่าดูแล้วคุ้มกว่าปี สิบหก นะ และคิดว่าน่าใช้งานดีกว่าจริงๆแหละ เพราะว่าก็เคยใช้มาด้วยแหละ แต่มันก็สองจิตสองใจตรงที่ว่าเจ้าของดีเขาอยากได้ห้าดาวไง อืม เรายังไม่ได้ดูนักเตะห้าดาวแบบเป็น best player เลยนะ เผื่อจะได้ตอบโจทย์เจ้าของเขาหน่อย ใครทักษะห้าดาว ปีไหนก็ได้ ขึ้นมาสักหน่อยดิ เอ้ย เออ ค้นหาไปเลย ทักษะห้าดาว เอาเนย์มาร์สิบสี่ทีให้ด้วยดีปะ น่าสนใจนะ เพราะว่าถ้าถามว่าเทียบกับสิบหกแล้ว มันก็พอๆกันนะ ความรู้สึกการเล่นพอๆกันครับ แต่ว่าสิบสี่ทีเนี่ยมันได้เรื่องความอึดเนี่ยแหละ ที่เยอะกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะ โอเคครับ เนย์มาร์นะฮะ เอาเป็นปีสิบสี่ทีครับ เพราะว่าเจ้าของดีเขาไม่อยากได้ตัวปีสิบหกนะ แต่ผมก็ไปซื้อเบลมาตัวหนึ่งนะ แต่ว่ามันต้องซื้อจริงๆนะ เบลเนี่ย คือมันใช้ดีจริงๆครับ ติด best player แถมยังเล่นดีอ่ะ แล้วราคาก็ถูกนะ เพราะฉะนั้นยกเว้นเบลไปตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ เจ้าของดีเขาไม่อยากได้ปีสิบหก เพราะว่ามันค่าพลังมันเพิ่มเพิ่มลดลดบ่อย เขาบอกว่าเขาไม่ชอบนะ ดักลาคอสตาก็ดีนะ ก็ดีเลยนะตัวเนี้ย มันตัวเล็กหน่อยนะ แต่ว่าน่าจะอร่อยดี เอาดีปะ ดักลาคอสตาก็ราคาแค่ร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบเจ็ด เอ็ม นะ ซื้อไปเลยครับ เจ้าของดีเขาบอกว่าให้ซื้อให้มากที่สุดนะ อันนั้นก็น่าจะตอบโจทย์แหละ ตอนนี้เรามีนักเตะทีมทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ มีนักเตะในทีมทั้งหมด สิบสี่ ตัว คานอีก สิบห้า เคดิล่าอีก สิบหก แล้วนะฮะ ก็เหลืออีก หนึ่งพันเก้าร้อย เอ็ม น่าจะซื้อเพิ่มได้อีกหลายตัวแหละ ก็จัดสัก ยี่สิบ ตัวไหม ตอนนี้มันได้ สิบหก ตัวแล้วนะ จัดอีกสัก สี่ ตัวแล้วกันนะครับ เอามาร่วมทีมนะ อืม งั้นเอากลางกองกลางรับมาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งดีกว่านะ ไอ้เคดิล่าเนี่ยมันก็เก่งแล้วฮะ แต่ว่าเราน่าจะหากลางละกลางรับที่มันดูมีคุณภาพมากกว่านี้ได้นะ ปีพิเศษ Best Player กลางรับ อาร์ตูโร วีดาว ก็ราคาอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบเก้า เอ็ม นะ ซื้ออีกเพียงแค่สี่ตัวนะ เราก็จะซื้อตัวแพงได้ครับ อีก พันสองร้อย เอ็ม นะ ไอวีดาวเนี่ยก็โยกไปเล่นแบ็คได้ด้วยนะ ในยามที่จำเป็นนะ เพราะฉะนั้นก็คงไม่เอาแล้วนะกองหลังครับ เอ่อ ปีกกลางลุกกลางแล้วก็มีหลายตัวอยู่นะ ซื้ออะไรดีวะ โอเคครับผมนึกออกแล้วตัวหนึ่งนะ บวกห้า แล้วก็ราคากำลังดีนะ จะเป็นกาก้า ศูนย์หก ยู ครับ เออ จัดไปเลย ปีนั้นแหละ บวกห้านะ น่าสนใจอยู่ เหลืออีก ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เอ็ม นะ ตัวบวกห้าตัวอะไรก็ได้ครับ สักตัวหนึ่งนะ งั้นเอาหน้าเป้าที่มันเอาไว้เปิดหม่งสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ ในยามคับขันนะครับ นี่เลย มิโลสลาฟโคเซ่ครับ เจ้าของที่เขาชอบเล่นเปิดหม่งนะ ตัวนี้น่าจะทำให้เขารู้สึกฟินได้นะ เพราะมันโหดมากครับ จัดไป โอเค คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เอาเข้าทีมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นักเตะแต่ละตัวเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าจะเป็นนักเตะ best player นะ แล้วก็บวกห้าทั้งหมดนะ แล้วก็จะไม่นับเฉพาะตำนานนะครับ อย่างเช่น โอลิเวอร์คาร์ หรือว่าลาอูกอนซาเลส หรือว่าลาลาสนะ ซึ่งตัวที่เหลือก็คือตรงตามสเปคครับ แล้วก็สิ่งที่ของอดีเขาต้องการอีกก็คือนักเตะที่เป็นห้าดาวเยอะๆนะ ก็จะมีเนี่ยโรนัลโดแหละที่เขาเลือกมาเองนะ อะไรพวกนี้เนย์มาร์ ซื้อนักเตะให้มากที่สุดนะ ซึ่งในที่นี้ผมซื้อมาทั้งหมด สิบเก้า ตัวเลยนะ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับผมเนี่ย สิบเก้า ตัวนี้ก็สลับตัวลง ranking เล่นได้สบายมากครับ แล้วแล้วแต่ละตัวเนี่ยสามารถลงไปแทนตำแหน่งได้แบบโอเคเลยอ่ะ สามารถแทนกันได้ทุกจุดเลยนะ กาก้านี่ก็จะเป็นสำรองหรือตัวจริงก็ได้เช่นกันนะครับ ทุกตัวสามารถแทนตำแหน่งกันได้หมดนะ ยกเว้นผู้รักษาประตูก็คือโอลิเวอร์คานตัวเดียวพอครับ โกไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ครับ ตัวเดียวอยู่เลยนะ พลังความอึดมันไม่มีทางลดอยู่แล้วครับ ผมเล่นยังไม่เคยลดเลยนะ ก็ใช้ตัวเดียวเท่านั้นเองครับ ไอดีผมนะ โอเค งั้นเดี๋ยวปรับลูกศรหน่อย ไอ้กอนซาเลสนี่แม่งขึ้นแค่สองเองเหรอวะ ไม่เป็นไรหรอก ผมไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วลูกส่งลูกศรนะ ปรับไปขึ้นได้แค่ไหนก็แค่นั้น ลงได้แค่ไหนก็แค่นั้น จาเกียวก้า ลามอส โอเค เนี่ยแหละ perfect แล้วก็น่าจะใช้ตัวจริงประมาณนี้นะ ส่วนจะเอาตัวไหนลงก็ช่างแม่งครับ เดี๋ยวเราสลับลงกันดูให้หมดเลยนะ โอเคครับ สำหรับแท็กติกในคลิปนี้ก็คิดว่าจะปรับประมาณนี้นะ ดูจะเป็นออกแนวเปิดหม่ง แล้วก็ให้นักเตะหาช่องกันเยอะๆหน่อยนะ ก็เดี๋ยวคงต้องดูครับ เออ ผมว่ากดดันอีกหน่อยหนึ่งดีกว่านะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ปรับไปเถอะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุย ranking กันเลยดีกว่านะสำหรับทีมหมื่น เอ็ม ครับ อื้อหือ ลืมเปิดมูลค่าแป๊บหนึ่ง โอ้โห มูลค่าครับ ขาดอีก ห้า เอ็ม จะได้หมื่น เอ็ม แล้วนะ <laughs> อีกนิดเดียวเองครับ แต่ว่าเงินเนี่ยเหลืออีก สองร้อย เอ็ม นะ เจ้าของที่จะไปซื้ออะไรเพิ่มก็ตามสบายครับ ผมขอซื้อแค่นี้พอละกันนะ ไปลุยกันเลยนะครับสำหรับเกมแรกนะ เฮ้ย ดักได้ละ จังหวะนี้จ่ายมาโอเค เฮ้ยหลบอ่าฮะ เฮ้ยจังหวะนี้ตักมาราอูกอนซาเลสโอ้โห ราอูกู ยิง ยังไม่ได้นะมาเซโลไป ลูกพ่อเปิดมาลูกนี้มง ลูกนี้ไหลมามาเซโลกองหลังแซมบ้า กองหลังแซมบ้าว่ะเอาว่ะมาว่ะ กองหลังแซมบ้า โยกจะฝากไปเองคริสเตียโนกวาดมาแล้วปั่นโค้งๆแล้วโอ้โหคริสเตียโนโรนัลโด บ้าไปแล้ว จังหวะนี้ฮะสุดยอดลอดท้องช้างครับคริสเตียโนโรนัลโดนะปั่นโค้งๆเลยอ่ะลูกนี้แบบโค้งๆเลยอ่ะ
Look up in the sky, it's a bird, it's a plane. Now it's just me and the damn thing changed. Live in hotels, swing on planes. Blessed to say.
โค้งโคตรๆครับลูกนี้นะ จังหวะนี้ฟานิสลอยฝากมาแล้วฟานิสลอยโชว์ท่าสองทีโอ้โหโดนเสียบล้มไปแล้วนะฮะด้วยความที่หัวร้อนนะอาจารย์บอกนี่เลยใบเหลืองเอาไปดับร้อนนะฮะโอเคแกรี่เนวิลนะใจเย็นๆ พี่โดระยะสามสิบสามยิงโอ้โหมันฉลับกองหลังนะ จังหวะนี้เปิดข้ามมาเลยนะโอ้โหเปิดแม่นด้วยครับ แต่ว่าเจอฟิลจากเกลก้าหน่อยเป็นไงโอเคเนี่ยด้วยความที่เราได้ตัวดีราคาถูกมานะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เออโอเคจ่ายไป สวยข้างล่างมีราอูราอูลกอนซาเลสโอ้โหยัง อุ้ยมันดื้ออ่ะดูดิราอูแม่งดื้อว่ะเมื่อกี้มันชนนะเว้ยแต่ว่าไม่สะทกสะท้านเลยครับ ก็ได้เห็นคุณภาพอย่างแท้จริงเลยนะเมื่อกี้ คือถ้าเป็นตัวอื่นมันล้มฮะแต่ตัวนี้ไม่รู้สึกสะกิดอะไรทั้งนั้นนะก็เดินมาดื้อๆครับ ข้อสังเกตที่ผมสังเกตเห็นถึงราอูก็คือล้มยากครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะก่อนจะล้มยากลูกเนี้ยต้องรอดให้ได้อื้อออกไปก่อนโอเคสวย โยกหลบมากวาดหลบมาอีกทีนึงบ็อกบามาสานต่อไหลต่อมาให้พอบ็อกบาบ็อกบาไหลมาข้างล่างเบล เบลยิง <laughs> โคตรลีลา <laughs> โคตรลีลาบอกเลยลูกเนี้ยเอ็ดวินฟานเดอร์ซาเปิดขึ้นมาโอเคโหดูกระโดดหม่งครับแค่ท่ากระโดดก็กินขาแล้วกวาดหลบมาได้แล้ว โอเคจะกระชากไปเองแล้วลูกนี้ หมดเวลาไปดิหมดเวลาไปอาจารย์ โอเคครับก็จบเกมแรกไปยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะยังไม่เห็นประสิทธิภาพมากเท่าไหร่ครับแต่ว่าใช้ได้เลยนะแต่ละจังหวะครับที่ทำได้นะลาอูก็ดื้อด้านนะครับ มาเกมที่สอง สนามมิลานนะก็บ้านกูนี่หว่า <laughs> เจอกับทีมชาติสเปนนะครับก็ใช้ตัวสำรองลงนะครับ ไม่เรียกตัวสำรองแล้วกันเรียกเป็นนักเตะอีกชุดหนึ่งเลยนะแม่งเก่งทั้งสองชุดเลยครับ แล้วจังหวะนี้ลากมาเองแล้วเปิดเข้าไปได้เลียดโอ้โหซาตันจิ้มอะไรของมันวะ เฮ้ยดักได้ไหมไม่ได้ครับแล้ว โอเคลาลาครับยืนตำแหน่งดี มีชัยไปกว่าครึ่ง จังหวะนี้ ลาอูกอนซาเลส แล้วก็ตักข้ามมาให้โอ้โหดากาคอสซ่าครับ ยิงด้วยซ้ายเรียบร้อย <laughs> โอ้โห ต้องบอกว่า <laughs> ซีดาน turn ลูกนี้ครับ perfect นะ แบบจังหวะมันชิดตัวมากๆนะ มันก็เลยหลุดแบบชิวๆเลยครับ ตัวนี้ฝากตะกราสยกหลบมา ไหลต่อมาจะให้ลาอูครับลาอูบอกว่าพ่อมึงเถอะ ไหลอย่างนี้ใครจะไปตามทันนะ แล้วจังหวะนี้ครับ โอ้โห โดน เขาเรียกว่าอะไร เอาลาลัสไปไล่ โอเค สวยมากลาลัส เยี่ยม เอ้ย ลูกนี้ เปิดมาได้สวย ตอเลส ยังไม่ผ่านลาลัส ลาลัสแม่งตัดบอลได้เยอะมากเลยนะในเกมนี้ โอ้แล้วจังหวะนี้เขาตักมาได้สวยมากเลยครับ แล้วโซดาโด โซดาโด จิ้ม โอเค หลุด บอลหลุดฮะ กูก็งงว่าบอลหายไปไหน เฮ้ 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 มา เข้ามา จิ้มได้ เอ้ย โอ้โห โดนไหลมา อย่างนี้ก็หวดออกไปดิ ลาอูหม่งตั้งกลับมา โอ้โห แต่ไม่มีใครครับ แล้วจังหวะนี้โดนจ่าย ตัดหลัง ตัดหน้า ตัดผม อื้อ จิ้มได้ โอเค ไหลมาให้เนย์มา เนย์มาฝากมาสลาตัน สลาตัน สลาตันเปิดข้ามมาโหเนย์มาหลุดแบบ โล่งๆ ชิวๆ
Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, vem que o reggae é bom. Menina, fique à vontade.
แล้วกองหลังหายไปไหนกันหมดเนี่ยเหลือกันอยู่สองตัว โอเค ลาลาสจ่ายมาโอลิเวอร์คาร์โอ้โห ชิบหายแล้วโอ้ย ดักได้ลาลาสเยี่ยม กูว่าแม่งได้ Man of the Match แน่เลยลาลาสนะเมื่อกี้ เฮ้ย ลูกนี้ลาลาสวิ่งหน่อย ขยันหน่อยลูกพ่อ
Surprise, motherfucker.
โอ้โห กาเกียวก้า โอ้โห ยังเร็วอยู่นะ วิ่งตามดาบิดซิลบาทันนี่ก็เร็วแล้วฮะ โอเคเนี่ย เบียดทีบอลกระชอกออกเลยนะ ลาอูยังได้อยู่ ลาอูโชว์ความเร็วหน่อยไปดิ ลาอูกวาดเข้ากลางแล้ว ลาอูโยก โยก โอ้โห กวาดล้มเลย แม่งเอ้ย โอเค แล้วก็จ่ายออกไป จังหวะนี้ครูสลาจะขอ อือหือครูสลากูจะยิงสักลูกหนึ่งนะ หมดเวลาก่อนนะ ก็เกมนี้ไฮไลท์อาจจะสั้นนิดนึงนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยสำหรับเกมนี้ครับ ก็มีแค่ลูกของดักกาสเนี่ยแหละที่ดูสวยนะ ก็เดี๋ยวไปลุยเกมกันต่อไปเลยครับ จังหวะนี้ กากว้ากากว้ากากว้าคือใคร กาก้ากวาด อุ๊ล้ม อาจารย์ในเหี้ยไม่ฟาวเหรออาจารย์ อาจารย์ครับ เฮ้ย ลาลัส เฮ้ยทันปะเนี่ย ลาลัส โอ้โห ดูดิ ตัดบอลโคตรดีเลยลาลัสเนี่ย ชอบว่ะ เฮ้ย ดักไว้ ดักไว้ สวยกาก้า
One night, watch the world unite. Two sides, one fight, and a million eyes. Full hearts gonna work so hard, shoot for the stars, fist raised up towards the sky.
ลูกนี้ลาอูจ่ายมา ลามอส จ่ายมา ลาอูโยกลงมายิง โอ้โห หลุดเฉยเลย โอ้โห สุดยอด สุดยอดลอดท้องช้างมากลูกนี้ นี่เลยเอาท่าดีใจนี้ไปไม่รู้กดไงนะฮะกดมั่วครับไม่ต้องถาม <laughs> โอเคลูกนี้โดจ่ายมามาเซโลไหลต่อมาไม่ถึงราอูแต่ราอูมาเองได้ราอูกวาด กวาดอีกกวาดอีก ดึงกลับมาแล้วโอเคได้อยู่ <laughs> โอเคซีดาน turn มาได้ ซีดาน turn หลบมาอีกทีนึง ซีดาน turn หลบมาอีกทีนึงโอ้โหโดนเสียบล้มไปแล้วนะฮะช็อตนี้ กูนี่เสียงหมดเลย เนี่ยดาวิดลุย <laughs> ตัดรำคาญนะแม่งเสียบกูเลยนะ เอ้ยผมว่าเอาลาอูมายิงดีกว่านะเท้าซ้ายโค้งๆไปดิลูกเนี้ยโค้งๆโอ้โหเซฟได้เฉยเลยแม่งเอ้ย จังหวะนี้ไหลมาให้กากากาก้าไหลต่อมาคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะ
Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sakalewa, ana.
โดยิงเข้าไปเลียดๆโอ้โหบ้าไปแล้วนะฮะสุดยอดแล้วท้องช้างอีกลูกหนึ่งครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดโคตรผิวผิวจริงนะตัวเนี้ย จังหวะนี้โอ้โหดูโบรสกี้ครับโชว์ผิวนอกจากโชว์เฟี้ยวแต่ข้าวเหนียวยังติดฟันนะฮะลูกนี้แต่ยังไปได้อยู่ครับข้าวเหนียวยังติดฟันแล้วเอาออกมาแล้วนะฮะจ่ายมาให้มาเซโลแล้วลาลาจ่ายมาพ็อกบาโอเค กอนซาเลสลาอูกอนซาเลส ไหลต่อมาให้มิโลสลาโพเซ่ลำหน้านะฮะจบ โดโอเคเอ้าโดกวาดมา ลาอูโยกหลบมากวาดหนึ่งทีเบอร์บาตอสเทิร์นมาโอ้โหบอลหลุดตีน
Swing your partner round and round, and then the night is going down. One more shot, another round, and
ยิงโอ้โหติดเซฟไอ้ห่าเอ้ย แม่งบ้าไปแล้ว จังหวะนี้เรียกคริสเตียโนโรนัลโดมาโยกหลบมาได้แล้วโดโยกหลบมากวาดอีกหนึ่งทีกวาดอีกทีนึงแล้วยิงดิโอ้โหจังหวะสุดท้ายอีกแล้วโดอื้อหือก็โอเคนะเกมนี้รู้สึกว่าจะเป็นกองหลังเขาแน่ๆนะถ้าให้ผมเดานะโอ้ปีเตอร์เช็คนะก็คือกองหลังเขา ดาวิดหลุยเนี่ยตัวดีเลยโดนเผาไหม้หมดเลยครับกวาดบอลไปกวาดบอลมานะหลุดกระจุยกระจายครับแต่ว่าไม่ได้ยิงสักทีนะจังหวะสุดท้ายก็โดนจิ้มพอดีตลอดตลอดเลยครับ อันนี้จะเป็นเกมสุดท้ายนะที่จะเล่นนะครับ ไปลุยกันเลยนะก็เล่นสนุกดีนะสำหรับทีมนี้ครับเพราะว่า <laughs> กองหน้าห้าดาวแทบจะทุกตัวเลยเนี่ยตานี้จัดลงมานี่ก็ห้าดาวทั้งแถบเลยนะ จังหวะนี้ราอูกวาดกวาดหลบมาอีกโอ้โหเหลืออีกตัวเดียวเองจะรอดแล้วเชียว จังหวะนี้ตักข้ามมาโอ้โหราอูกอนซาเลสพักอกแล้วยิงแม่งเลยไหมล่ะโอ้โหเกือบเข้า นิดเดียวนะก็คมอยู่นะแต่ว่าแม่งเฉียวว่ะ ปั่นด้วยซ้ายไปดิเอ้ยซาตันทันอยู่นะ ซาตันโอเคแล้วยิงเองแม่งเลยลูกนี้ <laughs> โอ้โหเล่นท่าหลุดมาได้ครับแจ๋วแจ่มแมวมันแก้วทอดโอเค ไอ้ท่าดีใจนี้นี่มึงเหมือนแบบเหมือนสนามทำด้วยผ้าปูที่นอนหรือแบบที่นอนนิ่มๆเลยประมาณเนี้ย <laughs> กระโดดซะแล้วจังหวะนี้ โดนเขา pressing เขา pressing เราก็ pressing คืนโอเคเอากลับไป เฮ้ยข้างบนเอ้ยลาลาจิ้มได้โอ้โหเนี่ยแหละกองหลังในตำนานที่แท้จริงเล่นดีชิบหายว่ะ แล้วโอเว่นนะมึงจะโยกไปโยกมาทำแป้งเหรอ บ็อกบานี่ไงโดนแล้วเห็นไหมสุดท้ายก็โดนลาลาสเอาไปแดก ช่วยดักพวกจังหวะสุดท้ายได้ดีนะทั้งลาลาแล้วก็จากเกียวก้า ชนมันไปเด้ โอเคดักได้สวยงาม ตามท้องเรื่อง โอ้โหลาอูกอนซาเลสหาช่องดียิ่งกว่าอะไรดีแล้วยิงมุมแคบไปดิฉุนก็ถือว่ายังยิงไม่ดีนะเมื่อกี้ <laughs> ไม่รู้ไม่ดีเองหรือว่ากูเนี่ยไม่ดีนะ เคกวาด ดึงกลับมา กวาดแล้วยิงไกลโอ้โหเฉียวไปได้ยังไงเนี่ยกูหาช่องตั้งนานจังหวะนี้ก็น่าจะหมดเวลาแล้วแหละ โอเคเขาก็เปิดไปเองนะลูกนี้ โอเคครับจบเกมนะเก้าสิบนาทีไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับ <laughs> นอกจากจังหวะติดไปติดมานะสำหรับเกมสุดท้ายครับก็จากความรู้สึกที่เล่นมานะต้องบอกว่าเล่นสนุกมากครับสำหรับทีมนี้นะเพราะว่านักเตะเนี่ยห้าดาวกันเป็นแถบเลยนะแล้วก็ลาอูกอนซาเลสเนี่ยยังต้องบอกว่ายังลองไม่เต็มที่นะยังลองไม่เต็มที่เลยครับก็คิดว่าเดี๋ยวในอนาคตจะยืม ไอ ดี นี้แหละมาขอยืมทำรีวิวนะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปครับอยากดูลาอูกอนซาเลสหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกได้นะครับแต่ว่ารวมๆทีมเนี้ยคือแบบ สุดยอดแล้วนะสุดยอดกล้วยทอดสองถุงครับสำหรับหมื่น เอ็ม ที่เสียไปผมว่าคุ้มค่านะสามารถเล่นสู้กับใครก็ได้อะชิวๆเลยแล้วคือกองหลังที่ซื้อมาเนี่ยทั้งลาลาทั้งจากเกียวก้านะคือผมอวยเต็มที่ขี้เต็มตูดนะฮะตัวนี้ดีจริงๆครับจากเกียวก้านะแล้วก็ลาลาสเนี่ยเป็นตำนานที่ราคาถูกนะแล้วผมเคยเห็นคนเขาอวยกันเยอะครับว่ามันดีนะก็พอใช้จริงๆก็ดีนะพลังน้อยไปหน่อยแต่ใช้จริงๆโอเคเลยครับแล้วแบบทรงผมก็เท่นะ ก็โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิป หมื่น เอ็ม นี้นะฮะก็อย่าลืมกระทืบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้นะครับโอเคเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ